ไม่เห็นคอมเมนต์หรือว่าคอมเมนต์มาแล้วหรือไม่ได้คอมเมนต์ไม่มีอะไรอ่านนะคะ <laughs> หัวใจก็ไม่เห็น แสดงว่าแค่เขียบ โอ้ย น้องหวีก็จักอยู่วางได้น้องหวีก็ได้พูดให้ เป็นยังไงมาหลังบ้านนะคะมาหลังบ้านให้ยายละเอียดด้วย น้องเบน โทรมาเดี๋ยวยายจะรับ คนเข้ามาไม่มีใครกดหัวใจสักคน ก็ต้องกดหัวใจเพิ่มเพิ่มมาแล้วก็โทรเข้ามาเพราะว่า คนเข้ามาต้องมากมาย อ้าวคอมเมนต์มาดูใหม่ซิว่ามันจะเจอไหมมันจะเห็นไหม <laughs> หนคักหนนี่ ยายสุจินน้องเบน คุณยายกิตคณา กดหัวใจให้หน่อยซิถ้า <laughs> สวัสดีค่ะ ใครเอ่ยนมทิพย์หรือเปล่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาเปิดบ้านก่อนยันพี่น้อง ถ้าว่ายายละเอียดหายไปทางใดคือว่าพี่น้องข่อยเป็นหยังหมดบ่ พี่น้องข่อยมีอีหยังในบ่พี่น้องข่อย แวะทักทายได้นะคะ ใครว่างๆก็ขอเชิญมาแล้วกลับมาแนวเก่า อ้าวคอมเมนต์มาดูใหม่ซิว่ามันจะเจอไหมมันจะเห็นไหม <laughs> ยังแสดงหูว่ามันเป็นอีหยังกันแท้ ยายสุจิน คอมเมนต์บอกพี่น้อง แสดงว่ายายละเอียดไม่เห็นคอมเมนต์ใช่ไหม ไหนกดหัวใจให้สิว่าจะเห็นไหม คือบ่เห็นมีผู้ใดคอมเมนต์มาไปไหนหมด บัดนี้กะบ่หูเนาะบ่หูว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าคนที่เข้ามาเขาไม่แจ้งมาเนาะค่ะเนาะ ยายสุจินน้องเบน คุณยายกิตคณา กดหัวใจให้หน่อยสิถ้าดีค่ะสวัสดีค่ะ อันยายละเอียดน้ำในวงมาแล้วด้วยจะเดิมมาแล้วจ้ามาแบบรีบๆร้อนๆมาแบบตีลังกาขึ้นเวที โลกเนาะทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ลูกหลานยายละเอียดไม่มีใครกดหัวใจสักคนหนึ่ง โทรมาโทรมาน้องกายทิพย์ก็ได้น้องทิพย์ก็ได้ <laughs> ใคร ว่างๆก็แวะมาบ้างเป็นไร เข้ามาหกคน เจ็ดกับของเจ้าของ ถ้าถ้าถ้าไม่เห็นจริงๆยังไง สวัสดีนะคะน้องเบนสวัสดีค่ะคุณยายสุจิน ใครว่างๆก็เชิญด้วยค่ะเด้อเชิญแวะทักทายยายละเอียดได้นะคะ มันฮ้อน <laughs> อ้าว คอมเมนต์บอกพี่น้อง แสดงว่ายายละเอียดไม่เห็นคอมเมนต์ใช่ไหม ไหนกดหัวใจให้สิว่าจะเห็นไหม คือบ่เห็นมีผู้ใดคอมเมนต์มาก โอ้ย น้องหวีก็จักอยู่วางได้น้องหวีก็ได้จ้าเอจ้าจ้าเอจ้าเอ <laughs> จ้าเอ หัวใจดวงที่สิบ หัวใจดวงที่เจ็ด มาแล้วจ้า มาหอดบ้านยังว่าท่านใด มาหอดบ้านยังว่าท่านใดกินน้ำกินทาอยู่ กดให้ เป็นยังไงมาหลังบ้านนะคะมาหลังบ้านให้ยายละเอียดด้วย น้องเบน ไม่เห็นมีใครเลยเห็นแต่โปรไฟล์ขึ้นมาแถวแถวอยู่นี่ หัวใจก็บ่เห็น บ่เห็นผู้ใดกดให้ไม่เห็นมีใครเลยเห็นแต่โปรไฟล์ขึ้นมาแถวแถวอยู่นี่ หัวใจก็บ่เห็น บ่เห็นผู้ใดกดให้จ้าเอจ้าจ้าเอจ้าเอ <laughs> จ้าเอ หัวใจดวงที่สิบ หัวใจดวงที่เจ็ด อ่า เพราะว่า เพราะว่าเคยน้อง น้องกายทิพย์ก็เคย พากันรับเบิดละตี้ตอนนี้ก็กำลัง กินข้าวเที่ยงเนาะค่ะเนาะ รับประทานอาหารเที่ยงแล้ว ใครว่างๆก็แวะมาบ้างเป็นไร สวัสดีนะคะลูกเบ้ หอนคักหอนนี่ เฮ้ย หรือว่าแค่เขาเขี่ยผ่านเนาะ ใช่ไหมเจี๊ยบใช่ไหม สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีนะคะแม่ดอง สวัสดีนะคะคุณยายกิเนสวัสดีจ้าแม่ กลับมาจากทำธุระนะคะลูก ก็เลยมาเปิดบ้านหนูไม่ได้เปิดบ่ ปกติไม่เปิดบ้านเลย แสดงว่าบ่เห็นคอมเมนต์ถึงบ่เห็นจังใดก็พอเห็นหัวใจก็สิหูว่าเมนคนเขามาหรือบ่ หรือว่าโปรไฟล์เฉยๆใครก็ได้โทรมาค่ะโทรมาค่ะเดี๋ยวยายละเอียดจะรับ แค่หนูก็เปิดช่วงนี้เหมือนกันบ่ลูกหืม สวัสดีนะคะน้องเบนสวัสดี โว้ย น้องหวีก็จักอยู่วางได้น้องหวีก็ได้พูดให้ เป็นยังไงมาหลังบ้านนะคะมาหลังบ้านให้ยายละเอียดด้วย น้องเบน โลกหนอทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ลูกหลานยายละเอียดเฮ้ย หรือว่าแค่เขาเขี่ยผ่านเนาะ ใช่ไหมเจี๊ยบใช่ไหม สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีนะคะเมียดอง สวัสดีนะคะคุณยายกิต <laughs> หอนคักหอนนี่ จ้า เข้ามาแล้วก็ทักทายนะคะทักทายจ้า เพิ่งกันอันหุ่นนอ ก็เลยบ่ได้บ่ได้เปิดบ้านเต็มที่เนาะค่ะน้องมื้อนี้ก็ กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับ ขอเชิญนะคะขอเชิญ แวะทักทายยายละเอียดได้นะคะเพื่อนๆจ้า โทรมาเดี๋ยวยายจะรับ คนเข้ามาไม่มีใครกดหัวใจสักคน ก็ต้องกดหัวใจเพิ่มเพิ่มมาแล้วก็โทรเข้ามาเพราะว่า คนเข้ามาต้องมากมาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านที่ควบคุมระบบสวัสดี มาหอดหอนหอนดิพี่น้อง มาตีลังกาขึ้นเวทีกัน ยาน <laughs> โทรมาเดี๋ยวยายจะรับ คนเข้ามาไม่มีใครกดหัวใจสักคน ก็ต้องกดหัวใจเพิ่มเพิ่มมาแล้วก็โทรเข้ามาเพราะว่า คนเข้ามาต้องมากมาย ใครผ่านไปผ่านมาขอเชิญแวะมาทักทายยายละเอียดก่อนด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยวยายจะเข้าไปดู น้องลาโทรมาสิน้องลาลองโทรมาสิ ลองโทรเข้ามาสิว่ามันเป็นอะไร มากนะคะที่มาเปิด เปิดค่ามองเห็นด้วยค่ะเด้อยายละเอียดเปิดค่ามองเห็นยืนยันตัวตน เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ เข้ามาตั้งหลายคนหัวใจไม่เคยไม่เห็นขึ้นเลย และคอมเมนต์ก็ไม่เห็น <laughs> โอ้ โอ้ตัวฉันนี้ เมื่อวานก็ได้ครึ่ง เพราะว่าเมื่อวานกับ ไปเฮ็ดงานอยู่อันทาง ใครก็ได้โทรมาค่ะโทรมาค่ะเดี๋ยวยายละเอียดจะรับ ขอเชิญนะคะขอเชิญ แวะทักทายยายละเอียดได้นะคะเพื่อนๆจ้า แวะทักทายได้นะคะ ใครว่างๆก็ขอเชิญ ไว้ น้องหวีก็จักอยู่ว่างได้น้องหวีก็ได้อ่านใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้เข้ามาในห้องไลฟ์ใช่ไหมคะ โอ้ยลูกหลานยายละเอียดไปใส่เมื่อเนาะเมื่อใดเนาะสิเขามาจ้า เข้ามาแล้วก็ทักทายนะคะทักทายจ้า เพิ่งกัน <laughs>